สายสุนีย์ จ๊ะนะ สร้างชื่อคว้าแชมป์โลกวีลแชร์ฟันดาบที่บราซิล ครับก่อนจะไปฟังรายละเอียดครับผมรบกวนทุกท่านกดปุ่มติดตามช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์พิมพ์คอมเมนต์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แววสายสุนีย์ จ๊ะนะ นักวีลแชร์ฟันดาบสาววัย 47 ปีจากจังหวัดเชียงใหม่ สร้างชื่อกระหึ่มสมราคาเบอร์หนึ่งของโลกอีกครั้งด้วยการคว้าแชมป์โลกมาครองอย่างยิ่งใหญ่ในการแข่งขันวีลแชร์ฟันดาบชิงแชมป์โลก 2022 รายการวีลแชร์เฟนซิ่งเวิลด์คัพ 2022 ที่เมืองเซาเปาโลประเทศบราซิล โดยแข่งตั้งแต่เมื่อวันที่ 14 เมษายนตามเวลาท้องถิ่นหรือว่าเช้าวันที่ 15 เมษายนตามเวลาประเทศไทย โดยสายสุนีย์ จ๊ะนะ ลงแข่งขันในประเภทดาบเอเป้บุคคลหญิงคลาส B และเป็นมือวางอันดับหนึ่งของรายการ ในรอบ 16 คนสุดท้ายสายสุนีได้บาย ส่วนในรอบ 8 คนสุดท้ายสายสุนีเอาชนะสเตฟานี ดรัวมาลามจากฝรั่งเศส 15-1 ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศก่อนจะไปเอาชนะไอมาเคซูรินีจากจอร์เจียได้อีก 15-6 คะแนน ส่วนในรอบชิงชนะเลิศสายสุนีที่อยู่ในฝั่งซ้ายก็สามารถเฉือนเอาชนะรอสนาปรานควินโนจากอิตาลี 15-12 คะแนน ส่งผลให้สายสุนีนักวีลแชร์ฟันดาบสาวไทยคว้าแชมป์โลกไปครอง โดยก่อนหน้านี้สายสุนีเคยได้เหรียญรางวัลใหญ่มาแล้วครับก็คือ 2 เหรียญทอง paralympic เกมในปี 2004 และก็ 2012 นะครับในประเภทเดียวกันนี้ครับก็คือเอเป้บุคคลหญิงคลาส B ครับ เรามีเสียงสัมภาษณ์หลังจากคว้าแชมป์โลกของแววสายสุนีย์ จ๊ะนะมาฝากกันด้วยครับไปฟังกันครับ
ขอบคุณที่ส่งกำลังใจให้พวกเราตั้งแต่แรกค่ะ ตั้งแต่วันแรกที่มานะคะ ตอนนี้กำลังใจก็เต็มร้อยนะคะ ก็ขอบคุณแรงใจแรงเชียร์จากประเทศเรานะคะ ว่าในที่สุดสายสุนีก็ทำได้ สายสุนีได้เหรียญทองแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สำหรับท่านที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับผมรบกวนกดปุ่มติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในครั้งต่อไปและหากท่านมีข้อสงสัยหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถทิ้งไว้ได้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์นะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ